สวัสดีตอนเช้าวันที่เท่าใดบ่จักคือพี่น้อง พามาเบิ่งบรรยากาศค่ะ นี่คือความสูญเสียที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนะคะ ไฟไหม้ตลาดรัตนะ ไปเบิดเลยพี่น้อง เมื่อคืนกว่าสิควบคุมเพลิงได้ก็อยู่ประมาณตี 2 ครึ่งประมาณ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง FC ช่องสาวหนุ่ยนะคะ หลังจากวันเสาร์พาไปเบิ่งเรื่องราวของความสูญเสียนะคะ กะเข้าดงเข้าป่าคือเก่าละค่ะ มื้อนี้ก็มากลอีนูน เมื่อคืนนี่ก็บ่ได้นอนดอกพี่น้อง ก็เบิ่งไฟไหม้นี่ละ เบิ่งนำก็หดหู่ใจเนาะค่ะ ไปค่ะ ชีวิตก็ยังต้องทำมาหากินต่อ มื้อนี้หนุ่ยก็เข้าดงเข้าป่าคือเก่าละค่ะ มื้อนี้เข้ามากับคุณยายสุเพียรสองคนเด้อค่ะ ป่าก็เงียบเงียบพี่น้อง ไปละค่ะ ไปเบิ่งว่าหนุ่ยสิหมานบ่หมานเด้อค่ะ อันนี้ก็สิฮูที่สามแล้วล่ะพี่น้อง ก่อนหน้านี้ก็กลนมาแน่ล่ะ <coughs> ก็สับแตกสะคือเก่านี่ค่ะ <coughs> ไปเบิ่งหนุ่ยกลนเด้อค่ะ คือเก่าล่ะพี่น้อง ไปอันนี้นะ อันสถานนึงว่าตากล้องเพิ่นกะยามเพิ่นว่างเพิ่นยังได้มาถ่ายให้เด้อค่ะ กล้องก็คุยๆ กลนให้มัน เดี๋ยวๆ เปลี่ยนมุมกล้องก่อนค่ะ ถ้านั่งกลนกะเอาให้สบายที่สุดพี่น้อง ขอหากใหม่ โอ้ย รัตนะฝนบ่ตกเลยพี่น้อง บ้านผือก็ได้ มีแม่แล้งเพราะว่า นี่ก็ โอ้ เอาเลยกะสับเลย หนึ่งตัวนะคะ นี่ งามๆ นี่มันก็หมากกล้วยเอาเลย เสียมเจ้าของมันผู้ใจหาใจหอนเนาะ ก็สิสับหอดู ดินก็จะแม่นไหลลง อ้าว เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งล่ะ สองโตพี่น้อง พิกัดกับหม่องเก่าล่ะค่ะ ป่าบ้านผือ แล้วปีนี้ก็ปรากฏว่า โอ้ สับ บ่เอา บ่ค่อยมีภูมิขึ้นมากลนปานใดดอกพี่น้อง บ้านผือเองก็ได้ แล้วเพิ่งเสร็จสิ้นเทศกาลสงกรานต์ไปเนาะค่ะ แต่มันบ่ทันไข่แบบ 100% ปานใดนะ เพิ่นก็เลยบ่ทันพากันขึ้น เบิดแล้วว่าคือนี่ เบิดแล้วก็ถม ถมอยู่เด้อ บ่แม่นบ่ถม ไปฮูใหม่พี่น้อง คือเก่าล่ะค่ะ กลนๆ แล้วก็จกฮูให้เบิ่ง เนี่ย แต้ม เดี๋ยวเปิดทางใหม่ก่อน ฮูหนึ่งพี่น้อง บ่น่าสิเลิก แม่มันส่งอ่ะ อันผู้เพิ่นเป็นกำลังใจ เพิ่นก็เป็นกำลังใจให้หนุ่ยตลอดอีหลีอะพี่น้องเอ้ย เอฟซีก็ได้ ขอบคุณหลายๆ พี่น้อง ทุกยอดวิวก็เท่ากับว่าเป็นค่าขนมบักแปดเปิด พอแล้วเนี่ย บอกแล้วฮูนี่อยู่บ่เลิกเด้อค่ะ ใครอยากลองมากลนก็มากลนได้เด้อ มันสิให้เบิ่งมัน สิจกมาเนี่ย นี่หนึ่งแต้ม มีอีกเลยพี่น้อง อ๋อ ฮูนี่อะพี่น้อง สามโตแน่วะ โอ้ ปลอดภัยอีกต่างหากเด้ หนุ่ยบ่สับ เนี่ย ดินมันสิลุยๆ จังซี่ ขึ้นมาอีกแล้วนี่ สี่ตัว อู้ สี่แต้ม คาดว่าสิมีอีก ห้า หก เจ็ด แปด อู้ ยาย แปดโต มีอีก มีอีก นี่ เก้า ป๊อด อู้ ม่วนแถววะ 20 โอ้ เข้าท่าเว้ย มีอีกวะนี่ อ๋อ ติโถ ออกมาแล้ว หนึ่งแต้ม แต้มเดียวบ่ ฮูนี่ เอาใหม่ก่อนนะ หนึ่งแต้ม โอ้ย เหม็นแมงสมเด้ แมงสม พี่น้อง แมงสม นี่ เห็นแต่หัวนี่ นี่ค่ะ เห็นหลังมันเนี่ย นี่ อีกฮูหนึ่งล่ะ นี่ คุหาย คุวางไว้ไสบ่ <coughs> ฮูนี่คือหลายพี่น้อง เปิดทางมาแล้วเนี่ย นี่ สองตัวผ่าน เออ ไหน มีอีกไหม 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 อ่ะ เบิ่งก่อนพี่น้อง อีกฮูหนึ่งพี่น้อง ฮูนี่จักสิมีจักโตกับบ่ทันฮู้เด้อค่ะ จะไปลุ้นกันเนาะ <laughs> พี่น้อง วาสนาตั้งกล้อง อ้าว เบิ่งไป อุ้ย เอาเลยค่ะ ได้เลยค่ะ อีนุ่นมนต์ดำ มันหล่นฮูนี่เด้อ ว่าเฮาสิได้บ่ โอ้ กะแกนอยู่เด้อ ดินก็ได้ อยากเก็บเห็ดคือหมู่เขาอยู่พี่น้อง เอ้า แมงสม แต่ว่าไปไสบ่ได้เว้ย ไปใกล้บ่ได้ แมงสม เฮามีลูกน้อยนะพี่น้อง ทางมันได้ซ้ำมันได้อันละ ให้อีโน่นไหม เอ้า มีแต่แมงสม บ่มีอีโน่นพี่น้อง ถม ความหนาแน่นของฮูพี่น้อง หนึ่งรูนะคะ สองรู แล้วก็สามรู จ้องเด้อค่ะ จ้อง ตีสัญญาจ้องไว้แล้วเด้อค่ะ ไป กลนฮูแรกก่อนค่ะ เลยกะ ตักขึ้นเลยพี่น้อง มีบ่ นี่ ตัวนั้น แล้วก็คุมา ดินมันสิลวนๆ ซุยๆ เด้อค่ะ ฮูนี้ตัวที่สามนะจ๊ะ ตัวที่สี่นะจ๊ะ เออ อุ้ย ตัวที่ห้าพี่น้อง อู้ นับม่วนเด้อ ตัวที่หก เขาทาอยู่ ตัวที่เจ็ด บ้า มื้อนี้คือหมานแท้วะ มื้อนี้คือโชคดีแท้ ตัวที่แปดนี่ อย่าว่าเด้อค่ะ โอ้ ตัวนี้อีนูนแดงเด้อ บ่แม่นอีนูนคัง ตัวที่เก้านี่ เห็นบ่ โอ้ มีคนอิจฉาเฮาพี่น้อง ยายสุเพียรแล้ววะ กูคือบ่พ้อวะ แล้ววะ <laughs> โอ้ย ตัวที่ 10 ว้า ฮูนี่แหม โอ้ เหลือใจ นี่ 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 11 นี่ ว้า โอ้ เข้าท่า เข้าท่า เอาไหม เอาไหม นำไหม บ่ทันเบิด บ่ทันเบิด นี่ สับพร้อม 11 เออ มีอีกบ่ อู้ เบิด เบิดกระถม เบิดกระถม ให้มันลงไหม ฮูที่สองพี่น้อง มานี่ รูที่สองนะคะ ให้กลนก่อนเด้อ สองพี่น้อง <coughs> สำแลงแดงเดดไปที่หนึ่งตัว เนี่ย มันสิเป็นโพรงเข้าไป เดี๋ยวโกยใหม่ก่อน สองตัว มึงสังเกตขี้ดิน ขี้ดินมันสิเป็นประมาณนี้ มันสิอยู่กันหลายเด้อพี่น้อง สับ นับได้เท่าใดละบุหลงล่ะ ยังมีอีกยังวะ โอ้ นี่ มันสิเป็นโพรงเข้าไปไหม โอ้ ใส่มือโกยดีกว่าใส่เสียมตัวพี่น้อง ได้อีกแล้ว ได้โกยอีกแล้วพี่น้อง นี่ สายโกย บางเทื่อมันก็ตักขึ้นมาเลยพี่น้อง โตแก่หน่อยเด้อค่ะ โอ้ นี่ต้องมีหลายแท้ๆเลยพี่น้อง เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งนำเด้อ บ่มีพอแห้งเนาะ <laughs> ก็สิว่ามีหลายนี่ รู้สึกว่าดินมันล้วนน่ะ เห็นบ่ จกแล้วเด้อค่ะ สองตัว สองตัวแล้วเด้อ ลุ้นกันว่าสิมีอีกบ่ สามตัว เท่าที่ก้นมานี่หลายสุดคือ 10 เด้อค่ะ ยังบ่มีเลยก็อยู่ตัวเดียว สี่ สี่ตัว นี่มันใส่สิอยู่สี่หลาย บ่เห็นล่ะ เบิดล่ะ ผม โอ้ย อีกพี่น้อง นี่ พ้อตัวน้อย เห็นแต่ดาก หนึ่งตัว ฮูนี่อยู่ตื้นพี่น้อง อยู่ตัวเดียวซ้ำเด้ จก จกโซ่อยู่คือเก่า มีบ่ ปวดแขนอยู่เด้อพี่น้อง บ่แม่นว่าบ่ปวด หนึ่งตัวผ่าน มีอีกบ่ ก็มามึงตีหน่อยจกฮูเนาะ พี่น้อง ถือว่ามื้อนี้ใช้เวลาไปโดนเติบแล้วเด้อค่ะ ก็สิลงไปเฮือนคือเก่าล่ะค่ะ เพราะว่าพ่อใหญ่จัดเปิดอยู่เฮือนคนเดียว น้องอิงไปเล่นบ้านท่าตูมเด้อค่ะ ผลงานมื้อนี้ ถือว่าได้หลายอยู่ค่ะ แล้วนี่ก็สิเก็บสะสมไว้ค่ะ สิไว้ส่งลูกค้า ลูกค้าลาวบ่เร่ง ลาวบอกว่าให้ก่นไปเรื่อยๆ ให้ก่นไปเรื่อยๆ เอาตัวไข่ๆ ลาวว่า นี่ก็สิก่นไปเรื่อยๆ แล้วพี่น้อง โอ้ บิน โอ้ อีโต อีนูนบิน ไปค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามรับชมนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า หวังว่ามื้ออื่นนี่สิเข้าก่นอีนูนอีกบ่เด้อค่ะ ฝนก็บ่ตกก็โพดพี่น้อง ก็จักสิไปเก็บเห็ดอยู่ไสเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีมื้อเดียวเด้อพี่น้องเด้อ ม่วน แมงส้มก็ได้หลายเด้อพี่น้องมื้อนี้ แมงส้มแหม แมงส้มนี่แซ่บอยู่เด้ ทอดกรอบๆ บ่ฮอด 100 ดอกพี่น้องมื้อนี้ คิดว่าบ่ฮอด 100 จบปิดงานมื้อนี้พี่น้อง ไปเฮือน
อีนูนกับอะไร
อีนูนกับแมงส้มไง ดูสิ น้องดื้อไหมวันนี้ ดื้อหรือเปล่า
จะกิน
อย่าไปจับมัน เดี๋ยวมันฉี่ใส่ มันจะแสบมือ จับอีนูนได้ น้องกินนมนอนหรือยัง
มันกัด
มันกัดเหรอ
ใช่
เจ็บไหม
เจ็บ
เจ็บก็อดทนเอา
เจ็บ
น้องกินนมหรือยัง
ได้จะจับอีนูนอยู่
จับอีนูนทำไม
ไม่ มัน เออ เจ็บ
แม่จะเอาไว้ส่งให้ลูกค้า ไม่ต้องกินหรอกเนาะวันนี้เนาะ กินตัวที่มันสับนะ
นะ
ตัวสวยๆ เอาไว้ส่งลูกค้า โอเคไหม
นะ นั่นด้วยติดถั่วล่ะ
ตัวฉวยๆ ก็คือมันไม่โดนสับไง เนี่ย เห็นไหม สวยๆ เนี่ย เรากินพวกนี้เนี่ย เรากินตัวขี้เหร่เนี่ย โอเคไหม โอเค เอาไม่เห็นสวัสดีครับเลย สวัสดีครับก่อน พี่อิงยังไม่มาลูก
ไม่เป็นไร
ไหน
เนี่ย
แมงส้มไง มันจะกัดนะ
มันคืออะไร มันคืออะไร
เอาก็อีนูนไง
นี่
มันขี้ใส่มือ สมน้ำหน้า ไปล้างไป